Upgrade เสียงใสฟังสบายกับชุดลำโพง JBL ในรถ SUBARU FORESTER ครับ คันนี้ครับ เราจะใช้เป็นลำโพงของ JBL ในรุ่น Stage 3 607C ครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นอย่างดีคู่หน้าครับ และคู่หลังลำโพง 2 ทางของ JBL Stage 3 637F ครับ ทั้งชุดใช้งบประมาณไม่เกิน 10,000 บาทครับ เสียงจะเป็นยังไงสักครู่เดียวครับ โอเคครับแล้วลำโพง JBL Stage 3 ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวลำโพงครับจะเป็นขอบยางอย่างดีครับ ตัวโดมตรงกลางครับเป็นแบบ dust cap ครับ ให้เบสที่นุ่มมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและคู่หลังลำโพง JBL Stage 3 2 ทางก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางและเสียงแหลมในตัวเดียวกันครับ ติดตั้งไม่เปลืองเนื้อที่เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับชุดลำโพง JBL Stage 3 ในรถ SUBARU FORESTER คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับ โอ้โห มีเสียงสุดยอดครับ เสียงเครื่องเคาะชัดเจนครับ โอเคครับ มาฟังผ่านบลูทูธกันบ้างครับ เชื่อมกับ front เดิมครับ
Must be a million boys living in a great big city.
มิติเสียง เปิดกว้าง
I know that one of them is just right for me.
ครับ
I look up, down, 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 all around, searching.
ลำโพงรุ่นนี้ไม่ กินวัตต์ครับ
I know he's out there
ขับสบายๆครับ
waiting for me. I know somewhere somebody looking for him. Somewhere somebody waiting for me.
แนวเสียงโปร่งใสครับ
Somewhere somebody's searching, praying. Tell me what in the world.
โอเคครับ ท่านที่สนใจ Upgrade ลำโพงดีๆ ราคาเบาๆแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ